สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมอีกคือเก่านะครับ โดนัทนักเล่าเรื่องครับ มื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้พาไปเที่ยวน้ำตกก้อนะครับสิพาไปเบิ่งความงามของน้ำตกครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศข้างหน้าทางขึ้นครับ ไปกันเลย พอเขามาถึงข้างในเราก็มาติดต่อเช่าเสื้อชูชีพก่อนนะครับ นี่ก็จะมีร้านเซเว่นเล็กๆอยู่ครับร้านสวัสดิการของทางอุทยานครับ ซื้อน้ำซื้อหยังไปเตรียมพร้อมครับ ก็มีขายของขายหลากหลายครับ หลังจากซื้อของเสร็จเราก็ไปกันเลย ก่อนที่เข้าไปก็อย่าลืมอ่านกฎระเบียบของทางอุทยานที่เขากำหนดไว้แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะมีบอกเวลาเปิดปิดนะครับ ไปเลยครับเราก็ย่างขึ้นไปต่อเลยครับ เดินแบบชิวๆครับ บรรยากาศทางขึ้นก็ประมาณนี้ครับ เหมือนไปเดินเก็บเห็ดเก็บหยังครับ แต่ว่าทางก็จะดีกว่าเล็กน้อยครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำทางไว้ให้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงป้ายบอกทางจุดแรกแล้วนะครับ ส่วนลานบางนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ครับ เอาไว้กางช่วงฤดูหนาวครับ นี่ครับลานกางเต็นท์เขาก็จะมีให้ครับ หน้าร้อนก็คงสิบ่มีคนมานอนหรอกครับ แต่ว่าหน้าหนาวก็ถ้าจะมีอยู่ครับ เฮาย่างเลยไปอีกหน่อยครับมันก็สิมีป้ายบอกทางลงไปเล่นน้ำนะครับ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ลานที่สองครับ อยู่ตรงนี้ครับ ที่เขาเอาไว้ให้เฮามาแคมปิ้งครับ สายแคมปิ้งบ่ควรพลาดครับ บรรยากาศดีชิลๆครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดครับ นี่ครับลานกางเต็นท์ครับ บรรยากาศดีครับ แนะนำเลยครับ ส่วนน้ำตกที่งามที่สุดเราต้องย่างขึ้นไปอีกนะครับ ไปกันเลยครับ ไปกันต่อครับ ไปกับผมอะเริ่มเมื่อยแล้วล่ะตอนนี้เริ่มหอบแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก 200 เมตรนะครับ ระยะทางครับเหลืออีกบ่ไกลปานใดครับ 200 เมตรครับ บรรยากาศทางขึ้นครับ ส่วนไผเมื่อยก็มีจุดนั่งพักให้เป็นจุดเป็นจุดไประหว่างทางนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่100 เมตรแล้วครับ ทุกๆคนครับใกล้จะถึงแล้วครับ จุด signature ของน้ำตกนี้ครับ ส่วนที่พักเหนื่อยก็มีให้ประจำจุดตลอดทางครับใกล้จะถึงแล้วครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงตรงน้ำตกที่งามที่สุดในน้ำตกนี้แล้วครับ จุด signature เลยครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ไปเบิ่งน้ำตกที่งามที่สุดกันเลยครับ กันพร้อมแล้ว ไปกันเลย น้ำตกสีเขียวมรกตครับ สีฟ้างามๆเลยครับ แบบว่าบ่ได้ใส่ฟิลเตอร์อิหยังเลยครับ อันนี้คือถ่ายผมถ่ายสดๆจากกล้องสดเลยนะครับนี่งามๆใสๆจังซี่เลยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นครับ จากที่เฮาย่างขึ้นมาเหนื่อยๆเนี่ยเห็นแล้วก็ใจฟูเลยครับก็หายเหนื่อยเลยครับ น้ำใสปลาก็สวยงามครับ บรรยากาศงามครับ นี่ครับ แต่จุดนี้เขาให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ เขาบ่ให้ลงเล่นน้ำครับ คันเราอยากลงเล่นน้ำก็ต้องย่างย้อนกลับลงไปข้างล่างตรงที่เราผ่านมาครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆ อันนี้ผมก็ถ่ายเองคนเดียวนะครับ พอดีขึ้นมาคนเดียวครับ คนอื่นเขาถ่ายอยู่ข้างล่างครับ มันไกล เขาก็น่าจะเมื่อยครับ นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับ เขียวงามเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นน้ำ ไปติดตามใน EP 2 ต่อเลยนะครับ